อ๋อจีขโมวะ
มาจั่ว
ง่ายเลย
ฮะ
ง่าย
แล้วก็จะมาจั่วสันแต่ มาสนอกเต้มาตะปิ๊บปริกบอกมันเต้มีเลียวว่ะ
เธออย่า
ฮะ
เธอ
ดักพอ ไปมาแกมเลดเห็นป่ะไป เลด ปกปิดความชั่วร้าย
รวยให้
เฮ้ย
อ๋อ
มีความชั่วร้าย เลี้ยงเด็ก
โอ้ เดี๋ยวจะย้ายส้มลายไปแล้วครับ
ให้ไปแล้วนะ ขอละผมอยากออกจากพื้นที่บ้าง
เฮ้ย วอยคาเกียตุ คุยเนี่ย
ลอง ชิมมือตะแกด้วย เดี๋ยวให้พี่บอยพี่บอยจะมีพี่บอยจะพากได้ด้วย ผมพากไม่ได้
หืม
เสียงเสียงไม่ไพเราะ
ไม่เปิดเหรอ
ปิดแล้ว เตือนหน่อย
เมียโมอย่างนาเตียนเนาะอันนี้
ไม่รู้แล้ว โควิดเนาะ
เออ หืม
ใส่เสียงพากอันหล่อๆให้เขาดูหน่อย
เออ
เอ้ยถือไว้เฉยๆนะ ให้มันถึงสิบนาที
โอ้เนาะ
โอ้หนักเลยวะ เย้ย
เออ
เย่เย่เอ้ย
นี่ยิงหนัก
ก็ก็ก็พี่ขนแต่ร้อยยี่เนาะ พอมาเจอสองร้อยมันก็ดูแปลกๆเลยเนาะ
โอ้หา
ตามทำอืดเนาะ
ไปทางนี้ได้ไหม
พี่ตามวันดิ
จริงนะ
ฮะ
จริงนะ
ไปได้ไอ้นั่นชูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันติดไอ้ที่เขาเอาไอ้ผักตบนั่นไม่ใช่ป่ะ
เอาออกแล้ว
ออกแล้วป่ะเขาเปิดแล้ว
ไปแล้ว
อู้ หนัก
โอ้ทันฝนไหมเนี่ย
ทันหรอ
กลัวแต่ฝนตกก่อนเลย
ฝนตกก็ลงได้ไม่ใช่ป่ะพี่แต่จอดไอ้ที่มันดีๆหน่อยอ่ะ
มันลงได้อยู่ แต่จันชั่วจะลงไปทำอะไร แค่นั้นแหละ
ไปทางนี้ดีกว่า เอาเสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
อู้กว่าจะทำอะไรหลายวันแท้เนาะ
หมดงบปริมาณแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอาไป สับตรงนั้นแหละ <laughs> ชอบสุด หนักดีใช่ไหม ไม่ได้เอาไอ้ฟันใบมีดออกอีกอื้อหาย โคตรยากนั่นเลยอีก หักเบิด
หักให้หมดไปทำไม เนาะ อันนี้มันไม่คือ
แกก็มีซื้อฟันสำรองไว้เนาะ ใส่เพลิง เหรอ
ให้มันถึงสิบนาทีนะพี่
เหรอ
หืม
ให้ถึงสิบนาทีเลย
ถึงยัง
แล้วทำไมพูดเบาแท้
โอ้เพิ่งได้แค่สี่นาทีเอง
บอก
<laughs> อีกนาน
stop ก่อนวะเดี๋ยวค่อยไปถึงค่อยไป อ้าวพี่น้อง ย้ายเจ้าส้มลายยังไม่ถึงที่ที่หมายครับ
เอาอีกแล้วเกมอีกแล้วจานชู
เกมอีก
โอ
<laughs> ฝนตกอย่างห้นักเลยนี่โอ้แล้วจะไปทำงานได้ไหมนี่มันไม่ได้
เกมตลอดเลยจานชูนี่
โอ้โห ให้ตายสิ
อะไรเนี่ย ให้ตายสิ
กำกำเวนเวนเวน ทำไง หน้าฝนแล้วนี่ ในบ้านกรวดไม่ตกครับแต่ตรงนี้ตกหนักเลย บ้านโคกระเหย เม็ดเท่าขาเลยครับ
มู
เม็ดฝนเหรอ
โอ้พี่ก็ว่าเกิน
นี่ดูอ่ะนี่
ตกใส่หัวคนหัวแตกเลยนะไม่ต้องขาคอหักเลยนะ
ค่อยค่อยเหลือไม่ถ้าถ้าทำพรุ่งนี้มันก็พรุ่งนี้มันก็เสร็จเลยไง วันนี้ถ้าไปมันก็ เออมันก็เสร็จเหมือนกัน แต่มันก็ต้องรอถ้าพรุ่งนี้ที่วันเดียวเสร็จเลย แล้วฝนตกอย่างนี้ด้วย แล้วไปทำไอ้ท่อประปาอยู่ข้างบนติด ถ้าท่อไอ้ท่ออีโถท่า ท่อประปานั้นแตกอ่ะบ้านกรวด จบหมดเลย <laughs> เอาจริงพี่ตินบอกว่า หมดเลยนะ
เออก็จริงๆอ่ะก็ทางนั้นมันมาจากบ้านกรวด
อืม
โอ้สู้แล้วรถมอเตอร์ไซค์ นี่เอาเราไมโครไปจิ้มให้มันเตะ
ไม่ต้องจิ้มหรอก
สกิดไปเดียวก็แตกแล้ว
อืม มีอะไรกินบ้างวะ
โอ้แต่วันนั้นยังอยู่บอกลูกอมเนี่ยนะ
ไหน
ไอ้ตัก
ไม่ใช
เต็ม่
นี่ของพี่ซื้อมาใหม่ด้วย นั่นหมดแล้ว
กลับบ้าน
ฮัลโหลพี่ ครับ นี่อยู่ตรงนิคมนะครับสามแยกนิคมนี่ กลับขึ้นบ่ อ๋อครับครับครับ ยังตกอยู่พี่
มือตึ๊บอ่ะ
มืดตึ๊บเลยแหละ ครับครับครับ
ไม่หรอกพี่ผมสายคลาน
ไม่ลื่นหรอก
ขับยี่สิบ
ครับครับครับ เต้าจันชู กลับบ้านไปหานอน
ดวงดีจริงๆวันเนี้ย
ไม่ต้องนอนป่า
โอ้ ดีนะผมบอกตัดสินใจให้จอดก่อนไม่งั้นไปถึงโน่นก็
กลับมากลับมาเหรอ
เออ
ฮะ ต้องกล่าวครับพี่น้อง คำสั่ง
คำสั่งเจ้านาย ไป ปัดน้ำมันใส่ยังคือ จอดไว้เอาตามือลงก็พอแล้วมั้ง
อืม
มือลงคลองไว้อยู่ในนั้นแหละ
ครับ เจ้าแกบอกว่าขับเบาๆครับ เราขับแค่ห้าพอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไม่ได้ยินเสียงตีดตีดเลย
อู้ ไอ อะไรวะเนี่ย
ไม่เข้า เอาเข้าแล้ว
ว่ารถเยอะมากเลย
เลยเลย เลย
พ้นไหมพี่บอย
เลยเลย สายห่างเยอะ หักออกเลยพอจะทุก รถมาเด้อ
เดี๋ยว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 ยังไม่วาง
สองใช่ไหม
ครับพี่น้อง ถึงสายโทรหนึ่งแล้วครับ ย้ายรถเมื่อกี้ <laughs> อ่าสำหรับที่นี้ก็บ๊ายบายครับ